วันนี้เชฟมดจะมาแชร์วิธีการม้วนเค้กโรลนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยหลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าทำยังไง พร้อมแล้วไปดูเคล็ดลับกันเลยค่ะวันนี้นะคะเชฟมดเลือกเป็นเนื้อชิฟฟ่อนเค้กค่ะ แล้วก็จะมีความหนาของเค้กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตร เคล็ดลับของชิฟฟ่อนเค้กก็คือการตีไข่ขาวให้ตั้งยอด แล้วก็แข็งแรง วิธีการตีให้มันแข็งแรงเนี่ยเราจะต้องตีไม่อัดอากาศจนเร็วเกินไปนะคะ ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนไข่ขาวเนี่ยมีลักษณะที่ firm จากนั้นค่ะ ค่อยตัดอากาศเป็นความเร็ว1นาที แล้วก็คนให้เนื้อเนียนเป็นแบบนี้เลยหากใครใช้เครื่องตีขนาดเล็กก็ใช้ความเร็วสูงสุดของเครื่องได้เลยนะคะ แล้วค่อยตีตัดอากาศต่ออีก1นาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อสัมผัสที่เนียนแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็เตรียมพิมพ์มาไว้นะคะ พิมพ์ของเราเนี่ยไม่ทาอะไรเลยนะ ไม่ทาไขมันอะไรเลย แล้วก็ปาดให้เรียบแบบนี้เลยค่ะนะคะ ต้องให้เสมอกัน เพราะเราจะใช้ไฟค่อนข้างแรงในการอบนะคะ อยู่ที่ 180-190 องศา จากนั้นค่ะ ต้องชั่งวิปครีมทุกครั้ง น้ำหนักที่ชมดใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 220-225 กรัมนะคะ แล้วก็ดันเค้กเข้าหาตัวแบบนี้ ดันเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้สเปตูล่าเนี่ยปาดตรงครีมที่ล้นออกมา สังเกตไหมว่าตอนนี้มันจะยังไม่สวยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะดันเข้ามาจนลักษณะเค้กเนี่ยเป็นทรงกลมเลยเห็นไหมคะ เค้กเนี่ยจะเริ่มเป็นทรงกลมมากขึ้นมากขึ้น อันนี้จะเป็นวิปครีมนะคะ จากนั้นเอาด้านที่เป็นรอยต่อค่ะ ตั้งไว้ให้สัมผัสกับพื้นโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเค้กค่ะ ให้เป็นทรงตามที่เราต้องการ จากนั้นไปแช่แข็งเลยค่ะนะคะ แล้วก็จนเซ็ตตัวดีเชฟมดก็เอามาตัดขนาด 1.5 เซนติเมตร แล้วก็มาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มมูลค่าของตัวเค้กโรลนั่นเองค่ะไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณจะใช้สูตรไหนในการทำขนมนะคะ เชฟมดก็อยากที่จะบอกว่าใช้สูตรไหนก็ได้เลย เอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เชื่อไหมคะ เทคนิคเหล่านี้เชฟมดมีให้นะคะ อยู่ในคอร์ส Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาที่คนทำขายไม่เคยบอกคุณ คอร์สเรียนนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปไขความลับการทำขนมหลายชนิดเลยค่ะ สนใจทักไปได้ที่ LINE แอดเลยค่ะ